อันนี้นะครับ ยิงมือเดียวนะครับ จุดสี่ห้าระยะสุดสนามครับ อันนี้ ว่าสุดแล้วนะครับ นี่สุดจริงต้องอยู่ หน้าเบิร์มครับ
หน้าเบิร์มครับหน้าเบิร์ม อันนี้เขาเรียกว่าสุดจริง ถ่ายต่อเนื่องครับถ่ายต่อเนื่อง
ดู
โอ้โหเหลือแตกเลยไม่เป็นไรนะถือว่าเฮฮา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นู่นเหรอโอ้ยมองแทบไม่เห็น เห็นไหม
กล้องยังมองไม่เห็นเลยอะ
ต้นไม้ มือเดียวนะครับ มือยังถือเก้าอี้
โดนครับ
ไปดูไปดู
ไปดูครับต้องไปดูให้เห็นเห็นครับ
เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อต้องไปดู
เดี๋ยวไม่เชื่อครับต้องเดินไปดูครับ ของจริง จะไปเหลือแล้วครับไม่มีตัดต่อครับผม
กลางขวดเลยวะ
เฮีย ของจริงว่ะ
ดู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 
กระสุน เข้ากลางขวดเลยครับผม โอ้ย
ขอบคุณครับ
โอ้โหแมนจัด เฮ้ย